ตัวเดียวแล้ว
มาเมืองกาญค่ะ มาแวะซื้อไก่ต้มน้ำปลานะคะ ทุกคน
โอ้นี่ต้มใหม่ๆเลยเหรอ
จ้า
ถ้าใครมาเมืองกาญไม่มาซื้อไก่ต้มน้ำปลาก็ถือว่าไม่ได้กินไก่ต้มน้ำปลานะคะ
ค่ะ
ทุกคน
ค่ะ
เอา2ตัวค่ะ
จับไหมคะ
สับเลยค่ะ มาแวะซื้อไก่ต้มน้ำปลาค่ะ มาเมืองกาญนะคะ มา
ต้มน้ำปลาเจ๊วอนค่ะ
พวงไข่ถุงอะไรเนี่ย
ต้มน้ำปลาเจ๊วอยใช่ไหม
เจ๊วอน
บ้าน
เจ๊วอนค่ะเอา 2ตัวนะคะ
คะ
เอา2ตัวค่ะ
ข้างใน20 บาทครับ
เอา2ตัวนะคะ ตัวนี้ตัว180มาแวะซื้อไก่ต้มน้ำปลานะคะ ถ้าใครมาเมืองกาญไม่มาซื้อไก่ต้มน้ำปลาร้านนี้ถือว่าไม่ได้กินนะ
โอ้ยว่าไงจ๊ะกินน้ำกินแล้วเลย ถ้าหนูกินน้ำกินไปเลย
ไก่ต้มน้ำปลาเขาอร่อยค่ะ ของเจ๊วอน
สองรสนะ สองรสนะรู้เปล่า
ไม่นั่นเหมือนมาไม่ถึงเมืองกาญนะคะ
ไม่งั้นมาไม่ถึงเมืองกาญนะคะ เจ๊วอนบอก
มาไม่ถึงเมือง
มาไม่ถึงเมืองกาญนะคะ 2ตัว นานๆมาทีค่ะ ไม่ได้มาบ่อย น่ากินเนาะ
อยู่ที่ไหนคะเนี่ย
อยู่สมุทรสาครค่ะ
อ๋อ
ไปหาคอที่เหมือนกัน
จะไปที่เมืองกาญนะวันนี้ ก็เลยมาแวะซื้อไก่ต้มน้ำปลาไปกินกันสักหน่อย
เนี่ย กลางแล้ว
จะถึงแล้วอีกนิดเดียว
น่ากินเนาะ น่ากินมากๆเลย สับอีกตัวหนึ่ง เอา2ตัวเลย อันนี้ตัวนี้ตัวใหญ่เนาะ
ติดกล่องเลยนะเนี่ย
น่ากินมาก ถ้ามาเมืองกาญไม่แวะซื้อไก่ต้มน้ำปลาก็คือว่าไม่อร่อย
ติดกล่องเลย
อร่อยมากเลย ไก่ต้มน้ำปลาของเจ๊วอนค่ะ ยังขาดอีกตัวหนึ่ง เอาทั้งหมดเอา2ตัวค่ะ ยังขาดอีกตัวหนึ่งนะ อันนี้ก็คือพวงไข่มันนะ อันนี้กินได้เลยใช่ไหม
ได้เลยค่ะ
อ๋อ อันนี้คือกินได้เลยนะ พวงไข่ต้มน้ำปลาเนี่ย อันนี้คือกินได้เลยค่ะ อันนี้คือกินได้เลยนะคะ มาอีกแล้ว1ตัวค่ะ มาอีกแล้ว1ตัว อันนี้จะเป็นตัวเล็กค่ะ ตัวเล็กก็170นะ
โอ้จะใช้
ไก่ต้มน้ำปลาเจ๊วอนค่ะ ขึ้นชื่อ
หัวมันไปหมด
ขึ้นชื่อ
เพราะว่าไปให้หมาด้วย
อะไร
พวกหัวเอาหมด
อ๋อได้
ไปให้หมา
ขึ้นชื่อ ขึ้นชื่อ
เดี๋ยวใส่กล่องเล็กเดี๋ยวใส่กล่องใหญ่ก็ใส่ไม่หมดอีก
อืม
ใส่กล่องเล็กได้ไหมล่ะบ้านอยู่ติดพ่อไหม
ติดกันนั่นแหละ บ้านเดียวกัน
เพราะว่าไม่ใช่อะไรอยากใส่กล่อง
บ้านเดียวกันค่ะ
เล็ก
มาขายตั้งแต่ตีเท่าไหร่คะ
มา6 โมงค่ะ
อ๋อ มา6โมงขายดีนะ ขายได้เรื่อยๆ
ดี
ไก่ต้มน้ำปลาเจ๊วอนค่ะ
นี่ตัวที่8แล้วมั้งวันนี้
นี่ตัวที่8นะ
วันนี้เสาร์อาทิตย์
ซื้อ2ตัว มาแวะซื้อ2ตัวค่ะ ไก่ต้มน้ำปลาอร่อยอร่อย
น้ำปลาเมืองกาญ
เดี๋ยวก็ไปกินที่บ้าน ไปถึงไม่ต้องทำไงไปกินไก่ต้มน้ำปลา กินเล่นๆก็อร่อยกินกับข้าวก็อร่อย
ค่ะเล่นก็
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้ว
แยกถุงหรือใส่ไปเลยรวมกันคะ
ฮะ
เสร็จแล้วค่ะ
แยกถุงหรือรวมกัน
อันนี้กล่อง170อันนี้กล่อง180โอ้ยเหลือหลายตัวนะคะเหลือหลายตัวค่ะ
ว่าแยกถุงหรือรวมกัน
เอาไหม แยกถุง
จะได้ใส่ให้ถูก
เหลือหลายตัวนะคะมาเด้อใครจะมาอุดหนุนเจ๊วอนก็มาค่ะนานๆยายไก่ได้มาที
อันนี้ใส่ในไหน
อันนี้
รับรองว่าอร่อยค่ะ
ถุง 170
น้ำจิ้มรสแซ่บเนาะนี่
ค่ะน้ำจิ้มหน้าอร่อย
โอ้น้ำจิ้มก็มีอร่อยอ่ะน้ำจิ้มเอาน้ำจิ้ม
จิ้มน่ากิน
น้ำจิ้มน่ากินมากเลย ไก่ต้มน้ำปลาเจ๊วอนนะคะถ้าใครไม่มากินไม่มาซื้อก็ ไม่ได้กินของอร่อยนะคะไม่ได้กินของอร่อย
คลิปเลี้ยว
ก็
ไม่
เสียงพอได้
นั่นน่ะสิ
ได้กินของ
คลิปเรียวเดี๋ยวนี้
ผมรำคาญนะอยู่ด้วยกันผมรำคาญเลย
อร่อย
คลิปเรียวเขากำลังทำกันนะ ฉันนะทำไม่เป็นหรอก
ได้น้ำจิ้มไปหลายถุงเลย
ตัวนี้ตัวใหญ่นะกิน
ค่ะ
เนี่ย170หรือ180
170สักตัวไหม
นะ
พอแล้วสองตัว
พอแล้ว
ค่ะ
ไปใจตังจะได้ไป
350 390ค่ะ
390จ่ายไปก่อนดิจ่ายไปก่อนเดี๋ยวจะเอาให้
ลาไปก่อนกำลังทำคลิปอยู่
จ่ายไปก่อนเดี๋ยวหิ้วไก่ขึ้นรถก่อน
อุ้ยอะไรหล่น
เดี๋ยวไปกินที่บ้านต่อ
เดี๋ยวไปกินไลฟ์ให้ดูใหม่
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว หิ้วไก่ขึ้นรถก่อนนะหิ้วไก่ขึ้นรถก่อน
ได้ตังยัง
ไป
ได้ตัง
เดินทางต่อค่ะเดินทางต่อ อ่ะ เดินทางต่อนะคะไปจังหวัดกาญจนบุรีค่ะทุกคน
ไม่มีที่นั่ง ไม่มีที่วาง
โชเฟอร์กำลังจ่ายตังค์อยู่
อ้าวโชเฟอร์เอาตังค์จากไหนจ่ายล่ะทีนี้
ตังค์มี โชเฟอร์กำลังจ่ายสตังค์อยู่ค่ะ เราก็จะมุ่งหน้าไปจังหวัดกาญจนบุรีต่อนะคะมาแวะซื้อไก่ต้มน้ำปลาอยู่ค่ะทุกคน ไก่ต้มน้ำปลาเจ๊วอน อร่อยอร่อย เราก็จะมาแวะดูธรรมชาติข้างทางค่ะสวยงามนะคะ
เป็นมอเตอร์ไซค์มะม่วงยังไม่ทันไม่รับใจ
ธรรมชาติข้างทางสวยงามค่ะ ไปออกเดินทางค่ะไปแล้วนะเจ๊วอนไปแล้วจ้า เดี๋ยวมาอุดหนุนใหม่นะคะไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะคะทุกคน
ถ่ายป้ายถ่ายป้าย
ถ่ายป้ายค่ะมุ่งหน้าเดินทางไปจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ป้ายพอ ป้ายปิดแล้ว
ได้กี่นาทีแล้ว เอาสัก6-7 นาที คลิปยาว มุ่งหน้าเดินทางไปจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ค่อยไปตัดต่อเพิ่มก็ได้ ค่อยไปตัดต่อตอนไปเจอปู่
ไปกินเนาะ
ก็เลยบอกว่า
มาถึงบ้านแล้วจ้ากำลังจะแกะ ไก่ต้มน้ำปลาเด้อมากินน้ำกันจ้า อร่อยอร่อย
ไม่มีใครใส่หรอก
น้ำจิ้มก็มีเด้น้ำจิ้มกำลังจะเตรียมตัวกินข้าวกันเด้อมากินด้วยกันจ้าทุกคน อันนี้น้ำจิ้มเด้อเขาให้มา ซื้อไก่ต้มน้ำปลาเขาก็ให้มา
ได้รองเท้าเข้ามาใช่ไหม
<laughs> มากินไก่ต้มน้ำปลาด้วยกันจ้า
ไปมาไป อันนี้ก็นอนนอนเอาตัวนี้ นอน
เขามีไก่ย่างอยู่แล้ว
ขนมมาขนมไปขนม